สวัสดีครับ วันนี้จะมาแชร์ข้อมูลเกี่ยวกับ Sony Vegas 15 นะครับ แต่คลิปนี้ก็ใช้ได้กับทุกเวอร์ชันนะครับ ก็คือ เอ่อ เมื่อเราลากไฟล์วิดีโอเข้ามาแล้ว จะมี ตัววิดีโอกับ กราฟเสียงใช่ไหมครับ บางคนอาจเจอกรณีที่ว่า กราฟเสียงตรงนี้หายไปแบบนี้นะครับ ก็ทำให้เราไม่สามารถปรับค่าอะไรได้ วิธีแก้ง่ายๆก็คือ กด Ctrl Shift W ตัว W นะครับ เนี่ยก็จะกลับมาแล้ว หรือ ไปที่ View แล้วก็เลือกนี่นะครับ Audio Event Waveform ติ๊กตัวนี้ ก็จะหาย ติ๊กอีกทีก็จะกลับมา ก็เป็นวิธีแก้ไขง่ายๆนะครับ กรณีที่เราอาจจะพลาดกดมันหายไป ก็ทริคนี้ก็มีแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ